ผมบอกนะ แดงนะ ผมบอกดอกแดงนะครับ นะครับ ระวังไว้ดีในการให้น้ำนะครับ ปีนี้ให้น้ำยากนะ อย่าปล่อยให้มันนานจนเกินไปนะครับผม มันจะทำอะไรที่ลำบากมากนะครับ สวัสดีครับผม มา วันนี้เราก็อยู่แหลมศอกนะครับ ดูกว่าจะมาได้ โอ้โหเอาเรื่องนะ ปีนี้นะครับ มาแล้ว เหยียดตีนหนูมาแล้ว โอ้โห ปีนี้ใครสวนไหน ให้น้ำน้อยหรือเว้นนานจัดเนี่ย ผมบอกนะ แดงนะ ผมบอกดอกแดงนะครับ นะครับ ระวังไว้ดีในการให้น้ำนะครับ ปีนี้ให้น้ำยากนะ อย่าปล่อยให้มันนานจนเกินไปนะครับผม มันจะทำอะไรที่ลำบากมากนะครับ นี่ นี่วันนี้เรามาแหลมศอกนะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันดีกว่าว่า มากน้อยขนาดไหน แล้วดอกแดงไหมนะครับ เราจะได้ปรับกันถูกนะ โอเคนะ เริ่มมา โอเค ดอกข้างบนเริ่มมาแล้วนะครับ ได้อยู่ ไม่ไม่แดงเท่าไหร่ แต่มาเย็นไปนิดนึงนะฮะโอเค ตอนนี้นะครับก็เริ่มเป็น ตอนนี้มันมีเหยียดตีนหนูมา แล้วก็อ่าเป็นตาปูตาปลาก็เริ่มเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็คือเริ่มเริ่มดูดีนะครับ วันนี้เนี่ยที่เรามาตรวจแต่ละที่เนี่ยแต่ละสวนเนี่ยนะครับ ก็จะเจอปัญหาเดียวกันว่าดอกมันแดงนะครับ แล้วก็ไม่ออกดอกคาแดงกันอยู่ ทีนี้ไอ้ที่มันคาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องสังเกตว่าดอกเราแดงเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เราให้น้ำยังไง ดินเราเป็นแบบไหนนะครับ คุณต้องดูพื้นที่ของเราก่อนนะครับ ว่าดินอากาศดอกตอนเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะได้ให้น้ำกันถูกนะครับ ไม่งั้นเราก็งงกันหมดว่าเราจะให้น้ำกันยังไงนะครับที่ดูมาวันนี้มันก็มันก็ดีอย่างตรงที่ว่าเราได้สำรวจทุกพื้นที่นะเพราะแต่ละแปลงดินมันไม่เหมือนกัน อากาศใช่มันร้อนหมดทุกที่เนี่ยนะครับ แต่ดินเนี่ยมันต่างกัน บางคนดินทรายนะครับ บางคนดินแดง ดินลูกรัง ดินเหนียว มีครบหมดเนี่ยนะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่าดินเราเป็นแบบไหนนะครับ เราจะได้ทำกันถูก ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ยังไงโทรมาถามกันได้นะครับ เบอร์มีอยู่นะครับ โทรมาหาผมได้ตลอด หรือจะไปหาผมที่ร้านก็ได้นะครับ มีคำแนะนำดีๆให้ชาวสวนทุกคนนะทุกคนเลยนะครับ ที่ที่เข้ามาที่ร้านผมนะนะครับ ผมจะแนะนำให้ว่าเราควรจะต้องทำยังไง ให้น้ำแบบไหนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม